สวัสดีครับ บริษัท A S P Controller System นะผม วันนี้เราพามารีวิวแนะนำตู้ control นะครับ ควบคุมระบบเปิดปิดแสงสว่างอัตโนมัตินะครับด้วยระบบ TIMER นะผม ตู้นี้จะเป็นตู้เหล็กกันน้ำนะครับ ฝาสองชั้นด้านหน้าเป็นกระจกนะผม ระบบไฟที่รับเข้ามาเป็นไฟ สาม เฟสนะครับ เป็น อาร์ เอส ที ตัวนี้นะครับผม จะแตกต่างกับตู้ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นระบบ single phase นะครับตัวนั้น แต่ตู้นี้เนี่ยลูกค้า จะรับนะครับมาเป็นไฟ สาม เฟสนะครับ สี่ สาย นะครับแล้วก็จ่ายให้กับโหลดก็คือหลอดไฟแต่ละโซนนะครับผม มีทั้งหมด สอง โซนนะครับ แต่ละโซนเนี่ยสามารถเปิดปิดด้วยระบบ manual ได้นะครับผม ตู้ก็จะเป็นตู้เหล็กกันน้ำนะฝาสองชั้นนะครับ ด้านหน้าจะเป็นกระจก เราเปิดมาก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งสำหรับ operate การทำงานนะครับผมตัวนี้ ถ้าเราต้องการเปิดด้วยระบบ manual เรามี selector ด้านหน้าตัวนี้นะครับ สามารถเปิดได้เลยนะครับ จุดที่เราต่อไฟออกไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสปอตไลท์นะครับ ไฟสวนสนามต่างๆนะครับผมหรือจะเป็นไฟรั้วอะไรพวกนี้เนี่ย ไฟถนนต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะต่อ ตัวนี้ออกไปแล้วก็ติดเลยนะครับ ในกรณี manual นะครับ โซนที่สองก็เหมือนกัน นะครับ ตู้นี้ออกแบบมาสองโซน เพราะว่าโซนที่หนึ่งเนี่ยจะรับโหลดค่อนข้างเยอะนะครับผมส่วนโซนที่สองเนี่ยจะรับโหลด ไม่เกิน สิบห้า แอมป์นะครับผมตัวนี้นะครับก็จะมีทั้งหมดสองโซนตามโหลดของลูกค้าที่ลูกค้าดึงไปใช้งานนะครับผมต้องการตั้งเวลานะครับแยกกันเลยนะครับผมสองโซนนี้จะทำงานเวลาที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม ด้านในตู้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเราปิดตัวนี้ไว้นะครับผมส่วน auto ตัวนี้เนี่ยจะเป็นระบบ timer นะครับผมด้านในตู้ตัวนี้อ่าเปิดมานะครับก็จะเห็นในเรื่องของการเก็บงานลงลังนะครับผมตัวนี้มีระบบกาวให้ครบหมดนะครับผมตัวนี้แล้วก็ ด้านในตัวนี้มี timer นะครับสองตัว timer ตัวที่หนึ่งก็คุมโซนที่หนึ่งนะครับโซนที่หนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม main ไฟที่เข้ามาเป็นไฟสามเฟสนะครับจ่ายออกไปนะครับ balance โหลดก็คือ นะครับที่เราเห็นตรงนี้ก็จะคือจะเป็นโซนที่หนึ่งเนี่ยจะคุมโหลดค่อนข้างจะเยอะนะผมจะเห็นว่า magnetic ตัวใหญ่นะครับแล้วก็จ่ายโหลดสองเฟสเลยนะครับ R R กับ S เนี่ยจะจ่ายในโซนที่หนึ่งนะครับส่วนถ้าเป็นเฟส T เนี่ยก็จะจ่ายโซนที่สองนะครับผม เป็นการเฉลี่ย balance โหลดนะครับซึ่ง ตามที่ลูกค้าบอกมาก็คือไฟสามเฟสลูกค้าจะวิ่งเข้ามาด้านล่างตัวนี้ไฟ สามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับผมจะมี line มี neutral นะครับมี ground นะครับ line ก็จะเป็น อาร์ เอส ที neutral ground นะครับส่วน ตัวนี้ก็จะเป็น output โซนที่หนึ่งนะครับก็จะมี R กับ S นะครับแล้วก็ neutral ground นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสองโซนลูกค้าสามารถที่จะเฉลี่ยโหลดออกไปใช้งานได้นะครับผม สมมติว่าโหลดกินกระแสอยู่ที่ประมาณ อ่าสี่สิบ แอมป์นะครับ ก็เฉลี่ยนะครับเฟสละ ยี่สิบ แบบนี้นะครับผมประมาณนี้เลย ส่วนถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโซนที่สองนะครับ โซนที่สองก็จะเป็นเฟส T นะครับ ที่เอามาคุมโซนที่สองนั่นเองนะครับ สามารถที่จะดึงนะครับตัวนี้ไปจ้ำกับหลอดที่เรา ต้องการควบคุมนะครับผมเปิดปิด ไม่ว่าจะเป็นไฟรั้วนะครับ ไฟถนนนะครับ ไฟสวนสาธารณะ ไฟสนามหญ้านะครับ หรือเป็นลานกิจกรรมต่างๆเนี่ย ก็สามารถใช้ตู้ control ตัวนี้ได้ หรือให้เราออกแบบเนี่ยนะครับ ตามสเปคของลูกค้าได้เลยนะผมส่งแบบหรือว่า แจ้งขนาด หลอดกับจำนวนหลอดเข้ามานะครับ แล้วก็ฟังก์ชันอยากจะได้เปิดแบบไหน แจ้งเรามาได้เลยนะผม ตัวนี้เราจะสังเกตว่ามีแค่ระบบ timer นะครับ auto จะใช้ฟังก์ชันเดียว ไม่มีระบบ photo เข้ามานะครับผม ตัวนี้ลูกค้าต้องการเปิดปิดตามเวลาเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ นะครับ breaker control นะครับผม เราปิดลงเนี่ยนะครับ มาสังเกตว่าหน้าตู้ไฟจะดับไปนะครับผม ตัวนี้ถ้าเรา จ่ายไฟเข้ามาสามเฟสเข้ามาเรียบร้อยนะครับ on breaker นะครับ power ขึ้น แล้วก็ on breaker ตัวที่หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวเช็คเฟสนะครับผม เฟสใดเฟสหนึ่งเกิดมีปัญหาขาด หรือไฟไม่มาอะไรพวกนี้เราก็เช็คจากหน้าตู้ตัวนี้ได้นะผม เราค่อยๆไล่ on ไปนะครับผม อ่านี่นะครับเฟส S ก็ติดขึ้นมา on breaker ตัวที่สาม เฟส T ก็ติดขึ้นมานะครับแบบนี้ ส่วนเบรกเกอร์ตัวสุดท้ายเป็นเบรกเกอร์ control นะครับ ป้องกันนะครับจ่ายให้กับ timer นะครับผม แล้วก็วงจรภายในตู้ตรงนี้ ป้องกันการ short circuit นะครับ พอเรา on ขึ้นเนี่ย timer จะทำงานนะครับ แต่ตัว timer ของเราเนี่ย นะครับ ตัวนี้ มีระบบแบตเตอรี่ backup อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าไฟดับเหมือนเมื่อสักครู่นี้เราจะได้ยินเสียง timer มันเดินอยู่นะครับ ต่อให้ไฟดับไป สองวันหรืออะไรพวกนี้ timer เรายังเดินได้ปกตินะครับ ไม่ต้องมากังวลว่าต้องมาตั้งเวลาใหม่อะไรพวกนี้นะผม เพราะตัวนี้เนี่ย จะมีระบบแบตเตอรี่ backup ให้นะผม เราสามารถที่จะทำการ backup เวลาเอาไว้หรือ timer เนี่ยมันยังเดินได้ปกตินะครับ ตามเวลาปกติเลยนะครับ โดยที่พอไฟดับปุ๊บก็ ไฟไฟกลับมาเนี่ย เวลาก็จะไม่เพี้ยนนะครับผม โอเคประมาณนี้ เมื่อกี้เรา test ในเรื่องของระบบ manual ไปนะผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบ auto กันดูนะครับ ให้บิดไปที่ auto แบบนี้นะครับ พอบิดไปที่ auto เนี่ยคำสั่งที่จะต้องมานะครับผมก็คือตัว timer นั่นเองนะครับ timer ตัวนี้ ก็จะเป็น timer ที่ แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็คือมันจะทำงาน ทำงานแบบวนนะครับผมวนไปก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมตัวนี้ เมื่อมันถึงเวลามันก็จะทำงานตามที่เรากำหนดเอาไว้ เช่นนะตอนนี้เนี่ยเรากำหนดเอาไว้ก็คือ สิบแปดนาฬิกา นะครับจนถึงหกโมงเช้า สิบแปดนาฬิกาก็คือหกโมงเย็น มันจะเริ่มเปิดไฟให้เรานะครับ ไปจนถึงหกโมงเช้าก็จะปิดไฟให้เรานั่นเองนะครับ เป็นการตั้ง เวลาไว้นะครับ สมมุติว่าตัวนี้เนี่ย timer นะผมมันเดินไปนะครับ สังเกต ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบเจ็ดนาฬิกานะผมแบบนี้นะครับด้านใน ชี้เลขห้านะผมแต่ว่าขอบนอกให้ดูขอบนอกตรงนี้ชี้เลขสิบเจ็ดนั่นหมายถึงว่าเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือห้าโมงเย็นนะผม ถ้ามันไปชี้เลข ห้าตัวนี้แสดงว่าเป็นตีห้านะครับต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับดูขอบนอกลูกศรตัวนี้จะชี้มา ตาม ขอบนอกเลยนะครับมันจะชี้ตามตามขอบนอกเลย คราวนี้เนี่ยเมื่อ timer มันเดินไปนะผม มันเดินไปจนถึง สิบแปดนาฬิกาหรือหกโมงเย็นนะครับสังเกตว่าเนี่ยนะครับเราได้ยินเสียงตัว magnetic เนี่ยทำงาน แล้วก็มีไฟออกมาที่เอาตัวนี้นะครับนั่นหมายถึงว่า magnetic ทำงานจ่ายให้กับโหลดของเรานะผมหลอดไฟที่ต่อกับโซนที่หนึ่งก็จะติดขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับประมาณนี้ ถัดมาเมื่อเวลามันเดินไป นะครับมันเดินไปเรื่อยๆนะครับตั้งแต่หกโมงเย็นเนี่ยมันติดไปจนถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับจนไปถึงเช้าเลย นะครับเดินไปเรื่อยๆนะผม ถึงหกโมงเช้า นะครับอันนี้คือหกโมงเช้านะครับพอหกโมงเช้าปุ๊บเดี๋ยวไฟตัวนี้จะติดอ่าดับลงไปนะจากที่ติดนะครับดับปุ๊บ อ่าหน้าตู้ก็จะดับไปนะครับไฟเราก็จะดับไปนั่นเองนะครับตามเวลาที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับโซนที่สองก็เหมือนกัน นะครับโซนที่สองเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวเราจะให้ดูแบบ ใกล้ชิดอย่างนี้เลยนะครับผม สมมติว่านะครับ เดี๋ยวเราจะลองหมุน timer นะครับผม หมุน timer แล้วก็สังเกตหลอดหลอดนี้เอาไว้นะ timer เราจะหมุนไปนะครับ มันจะเบอร์เบอร์นิดนึงนะผม เดี๋ยวซูมซูมนิดนึงนะครับอ่าซูมเข้าไป นะครับพอ timer มันเดินถึงเวลาปุ๊บ อ่านะครับไฟก็จะติดแบบนี้ นะครับ ติดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยพอเวลามันเดินไปเรื่อยๆนะผม เดี๋ยวโฟกัสนิดหนึ่งครับก็คือพอมันเดินไปเรื่อยๆปุ๊บถึงหกโมงเช้า ไฟก็จะดับไปนะผมไฟหน้าตู้ตัวนี้ นะครับหรือหลอดที่เรา จ้ำกับตัวนี้เอาไว้เนี่ยมันก็จะดับ อ่าแบบนี้นะผมมีการ ดับไปนะครับเนื่องจากเวลาเนี่ยมันถึงกำหนดที่เราตั้งเอาไว้นะครับผม ขึ้นอยู่กับการตั้งเวลาของเราอยากจะให้เปิดเร็วเปิดช้าเปิดกี่โมงก็ได้นะครับผมสามารถเซตเวลาได้หมดเลยนะครับออกแบบได้หมดเลยนะครับ คราวนี้ตัว timer เองมันจะมี on นะครับการสั่ง on เนี่ยคือการ bypass bypass ไปเลยก็คือ เปรียบเสมือนเรา สั่ง auto นะครับจากตัว timer มาโดยการบายพาสออกมาจากตัวนี้เลย นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขามีเอาไว้สำหรับกรณีไม่มีตู้ control นะครับเอาไปใช้ต่อตรงกับหลอดหรือไปต่อตรงกับอุปกรณ์ที่เราจะไปคุมเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสามารถ manual ได้เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีสวิตช์หน้าตู้ตัวนี้ก็จะใช้เป็นการเปิดปิดแบบนี้เอา นะครับส่วนถ้าเกิดไม่ต้องการให้ timer ทำงานก็ ดันขึ้นไปที่ off มันจะมีอยู่สอง นะครับสอง สองโหมดมีล่างมีบนนะครับที่เป็น on และ off ส่วนตรงกลางจะเป็น auto นั่นเองนะครับแบบนี้ถ้าเราต้องการให้มันทำงานตามเวลาก็อยู่ในโหมดของ auto ไว้นะครับ แค่นี้นะครับในเรื่องของการใช้งานของตัว ตู้ control ที่ใช้ ควบคุมระบบแสงสว่างอัตโนมัติตัวนี้นะผม ตัวนี้ก็ทำมาไว้สำหรับลูกค้านะครับเดี๋ยวจะเตรียมส่งให้ลูกค้านะผม ตัวนี้ก็เอาไปใช้กับระบบไฟ สาม เฟส ถ้าเป็น single phase ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะผมก็คือจะไม่มีตัวนี้นะครับ ใครอยากเห็นในเรื่องของตู้ที่เป็น single phase ให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะผม จะมีลงเอาไว้ในช่อง YouTube นะครับ ลงไว้ก่อนหน้านี้จะเป็นแบบซิงเกิลนะครับผมตัวนั้นใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามาเลยนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นไฟ สาม เฟสวิ่งเข้ามานะเป็น สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับผมตัวนี้ นะครับแล้วก็มาล้านเอามา balance เฟสเอา นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลย ถ้าสนใจนะครับสามารถ สอบถามเข้ามาได้หรือให้เราออกแบบระบบได้นะผมก็คืออยากจะได้เอาไปคุมหลอดขนาดกี่วัตต์กี่ดวง นะครับอยากจะเปิดกี่โซน และต้องการฟังก์ชันการทำงานแบบไหน timer photo หรืออะไรพวกนี้เนี่ยบอกได้หมดเลยนะผม โอเควันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะผมถ้าสนใจก็อย่าลืมนะครับ เบอร์โทรอยู่บนนี้นะผมหรือด้านล่างตัวคลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะผมที่อยู่เว็บไซต์เว็บเพจให้นะผมโอเคครับ สวัสดีครับ